3 2 1
กล้องเป็นไรอะกล้องเป็นไรอะ เป็นรองแชมป์
มิวมิว เฟสต้า อิม เฟชชี่
เว็บ
แก๊งต้นไม้จบแล้วเว้ย
แก๊งต้นไม้ จบแล้วเว้ย มั้งนะ
ตั้มนี่เดี๋ยวซู
มองไปที่เส้นขอบฟ้างดงามแม้ห่างยังมีคนเคียงข้าง วันนี้แค่เธอได้ลองทบทวนทุกอย่างยังมีหนทาง
ชาบูขนาดเล็ก
หน้ากูดูดีแปลกๆกล้องมันน่ากลัวนะเนี่ย
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
เธอก็ไม่มาสักที
ไปเลย
ตั้งดิตั้งไว้ดิ